เลขอะไรอ่ะ อุ๊ย โทษทีจ้า พอดีเบลล่ากำลังส่องเลขเด็ดงานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณอยู่จ้า มาเร็วมามา มาช่วยกันส่องเลขเร็ว ที่จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่วัดพระยาธรรม ในพิธีมีพราหมณ์รวมทั้งประชาชน มาร่วมทำพิธีบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณโน พร้อมเครื่องสักการะที่เป็นสีแดงตามประเพณีครบครัน โดยมีนางรำ รำถวายที่หน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าอาวาสวัดพระยาธรรม ได้เบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์ หลังจากนั้นประชาชนได้มาร่วมบุญ ได้นำผ้าสามสี ส่วนใหญ่เป็นสีแดง รวมทั้งดอกไม้สีแดง มาถวาย มาผูกที่องค์ท้าวเวสสุวรรณ จากนั้นได้จุดธูปเสี่ยงทาย ขอโชคจากท้าวเวสสุวรรณ จะได้เลขอะไรกันนั้นไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นเลขชัดกันไหมคะ ยังไงเบลล่าก็ขอให้งวดนี้ทุกคนโชคดีนะคะ ในครั้งต่อไปเบลล่าจะพาทุกคนไปที่ไหนของมุมประเทศ อย่าลืมกดติดตาม TV5HDONLINE ไว้นะคะ